สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิเอาข่าวสารนะครับ ที่สัปดาห์นะครับเบิดอาทิตย์วังหันนะครับ ที่ผมไปแลนงานนะครับ ก็คือการส่งงัวออกไปจีนนะครับ การส่งงัวออกไปจีนนะครับก็มีออเดอร์เข้ามานะครับ ประมาณ 20,000 โตนะครับ พี่น้องครับ ลักษณะนะครับสายพันธุ์นะครับ ที่เพิ่นต้องการนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มงัวดำนะครับ พี่น้องครับ เป็นวากิวนะครับแองกัสแบงกัสนะครับ พี่น้องครับ มีอยู่ 3 สายพันธุ์เนาะนะครับ แล้วก็เน้นเป็นสีดำนะครับ สีอื่นบ่ได้เอานะครับ พี่น้องครับหลักเกณฑ์ก็คือนะครับ เป็นงัวขุนนะครับวัวขุนอ้วนนะครับ พี่น้องครับ ฟังให้ดีด้วยครับพี่น้องครับ จะเป็นวัวขุนอ้วนนะครับ ขุนอ้วนแนวใดก็คือขุนอ้วนน้ำหนักไม่น้อยกว่า 500 กิโลกรัมนะครับ มีลักษณะอ้วนเต็มนะครับ เป็นงัวผู้นะครับ พี่น้องครับ แล้วก็มีการตอนเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือ เบื้องต้นนะครับ ที่เพิ่นเอานะครับ พี่น้องครับ หลังจากที่ <coughs> เขามีแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็ต้องผ่านการประเมินนะครับ อ้วนเพิ่นคืออ้วนเฮาบอนะครับ พี่น้องครับเพิ่นก็จะมาตรวจงัวเนาะน้ำหนักได้ตามเกณฑ์บอนะครับ พี่น้องครับอ้วนเต็มคือลักษณะที่เพิ่นต้องการบอนะครับ พี่น้อง คันผ่านแล้วนะครับ พี่น้องครับ ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็จะมีการ นัดมือมัดจำเงินเนาะเพราะว่าช่วงนี้ต้องได้มัดจำเงินก่อนเพราะว่าด่านบ่ทันได้เปิดนะครับ ก็คาดการณ์ว่านะครับด่านก็สิเปิดประมาณช่วง ต้นเดือนหน้านะครับ พี่น้องครับเพราะว่าทางการลาวเนาะเพิ่นประกาศปิด 30 วันนะครับ พี่น้องครับปิดด่าน 30 มื้อนะครับ ก็จะครบ 30 มื้อวันที่5นะครับ วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ก็จะครบ 30 มื้อนะครับก็รอฟังเบิ่งนะครับและหลายกระแสก็ว่าด่านจะเปิดประมาณปลายเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนนี้นะครับ พี่น้องครับจังได้ก็แล้วแต่นะครับเฮาก็รอฟังข่าวนะครับ คันผู้ใดสนใจนะครับ อยากมีงัวอยู่แล้วนะครับ ขุนไว้แล้วนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามลักษณะนะครับ ที่ผมบอกมานะครับก็สนใจอยากขายนะครับก็ติดต่อนะครับ หรือว่าทักทางเพจผมมานะครับ ผมก็จะ ให้ส่งรูปเข้ามาให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ ว่าแต่ละสายพันธุ์นะครับ เป็น ได้ราคาได้แน่นะครับ พี่น้องครับ คือเป็นหยังจะบ่อยากย่อยเนาะมันจริงๆแล้วผมไปตรวจงัวมาแล้วเด้พี่น้องครับ ผมไปตรวจประเมินงัวมาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้มีงัวในมือประมาณ3ถึง4พ่วงนะครับ3ถึง4พ่วงเนาะแต่ว่าพ่วงแรกนี่นะครับ เฮ็ดใบสั่งซื้อนะครับ รับใบสั่งซื้อมาแล้วนะครับกำลัง กรอกเอกสารนะครับ แล้วก็ เฮ็ดประวัติงัวนะครับ แล้วก็จะส่งนะครับส่งไปจีนนะครับ พี่น้องครับ จากที่ไปประเมินมาเดี๋ยวผมบอกให้ฟังนะครับ พี่น้องครับ วากิวนี่จะบ่ค่อยมีปัญหานะครับ พี่น้องครับเรื่องสายพันธุ์เนาะนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหานี่คือเรื่องแบงกัดแองกัดนะครับ พี่น้องครับ เป็นหยังจะมีปัญหาก็คือ แม่โคนะครับ แม่โคพันธุ์พื้นฐานนะครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่นะครับ มันจะเป็นเกิดจากโคบามันนะครับ พี่น้องครับโคบามัน ซึ่งนะครับเมื่อตกลูกออกมามันก็จะโครงสร้างนะครับ หรือว่าลักษณะ พันธุกรรมมันก็จะผิดแปลกนะครับ จากพันธุ์ดั้งเดิมของเขานะครับ เขาก็เลยมาตีมาเป็นแบงกัดนะครับพี่น้องครับแบงกัดหมดเลยนะครับ ตามที่ผมไปนะครับแองกัดนี่บ่มีเลยนะครับ ถึงว่าเขาสิว่าเบิ่งผสมแองกัดนะครับ แต่ว่าลักษณะ แม่โคพื้นฐานนะครับ มันก็จะมีเลือดบราห์มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ลักษณะทางกายภาพมันก็จะบ่แม่นนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ตีมาเป็นแบงกัส ก็คือแบงกัสแองกัสนะครับ เฮาก็จะขายตีราคารวมกันเลยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันพันธุกรรมไม่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับ เอ้า นี่ละพี่น้อง ข่าวสารอย่างน้อยๆนะครับ ก็มีสิ่งดีๆ มีตลาดเพิ่มขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เลี้ยงอยู่นะครับ การเงินขัดสนนะครับ หรือว่าจั่งใดแน่นะครับ อยากขายออกนะครับ หรือว่าอยากฮู้ราคานะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามทางเพจบ่าวรุทธได้นะครับ ผมก็สิตอบให้ หรือว่าสะดวกโทรเข้ามาสอบถามก็ 082 นะครับ 850 3966 นะครับ บ่าวรุทธ สีเกดนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ ก็หวังว่านะครับ ก็สิซอยเหลือเกษตรกรได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องราคานะครับ หรือว่าตลาดนะครับพี่น้องครับ เอ้า มื้อนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ